อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย ในเขตอำเภอไทรโยค ซึ่งเป็นเขตพื้นที่เมืองโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กำหนดอายุได้ประมาณ 2,000 ปี จากหลักฐานทางโบราณคดีทั้งโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยก่อนที่ขุดพบ สะท้อนถึงอารยธรรมที่มีบทบาทในดินแดนแถบจังหวัดกาญจนบุรี หลักฐานทางโบราณสถานที่สำคัญคือ การสร้างเมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ไว้กลางเมือง ด้วยศิลปะขอมแบบบายน ในบริเวณที่เป็นหัวเมืองสำคัญ เขตอำนาจของอาณาจักรขอม ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่ในจารึกปราสาทพระขานเมืองพระนครกัมพูชา เรียกว่าศรีชยสิงหปุระ หรือศรีชัยสิงหบุรี ที่สันนิษฐานว่าคือปราสาทเมืองสิงห์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย